เลขธูปจ้า มาแล้วจ้า เลขธูปปู่ศิลาเนาะ นี่ค่ะ บูชารูปปู่มาไว้หิ้งพระแล้ว บารมีปู่ เปิดโชคเปิดลาภ เปิดสิ่งเอาสิ่งดีๆ มาบ้านเลขที่ 234 เอารางวัลใหญ่ๆ มาให้ลูกให้หลานเด้อ ลูกหลานจะได้ทำบุญตลอดไปจ้า ปู่จ้า นี่ค่ะ มาแล้ว 373 เลขหามนะคะ FC 373 เด้อจ้า ผู้ใดอยากได้ อยากรวยอยากปัง ขอเอาเด้อจ้า นี่ค่ะ อยู่ที่หิ้งพระบ้านแม่เพ็ญเองเด้อจ้าเนาะ เอาค่ะ 373 เลขสองคู่เองค่ะ จัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มื้อนี้วันที่ 16 เนาะค่ะ สิงหาคม 2567 แม่เพ็ญก็จะมีแนวทางฮานอยเนาะค่ะ สรุปฮานอยของทุกสำนักให้กับ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะ ก็ก่อนจะไปเข้าเบิ่งแนวทางของมื้อนี้ ก็มาเบิ่งผลงานของแต่ละเซียน แต่ละสำนัก แต่ละอาจารย์กันก่อนว่างวดเมื่อวานนี้มีอาจารย์ใดเข้าแน่เนาะ เซียนใดเข้าแน่ มาเบิ่งนำกันค่ะ เมื่อวานนี้ผลฮานอยพิเศษ บนออกที่ 581 ล่างออก 01 ส่วนฮานอยปกติบนออก 146 ล่างออก 12 ส่วนฮานอย VIP บนออกที่ 896 แล้วก็ล่างออกที่ 39 เด้อค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อย ของเขาฝากมา นอยพิเศษรูด 8 กับ 9 8 มานะคะ FC มา 81 เนาะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนฮานอยปกติ 9 กับ 0 บ่มานะคะ นอย VIP 2 กับ 3 มาที่ 3 เข้าที่ 39 นะคะ FC เข้าที่ 39 ล่างค่ะ เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาสองนอย จับคู่เข้าหนึ่งนอยก็คือ VIP นะคะ ส่วนตาปากน้ำโพ ให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 1 นอยพิเศษวิ่งรูดมาทั้งสองตัวมาด้วยกันเลยเนาะ จับคู่เข้าที่ 81 ตรงๆ บนของนอยพิเศษค่ะ แล้วก็นอยปกติให้ 4 กับ 7 วิ่งรูดมาที่ 4 จับคู่บ่เข้า นอย VIP 3 กับ 4 มาที่ 3 จับคู่บ่เข้านะคะ FC ส่วนของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้ให้ 6 กับ 5 วิ่งรูดเข้าที่ 6 จับคู่เข้าที่ชุดเน้นก็คือ 64 นะคะ 64 หรือว่า 46 นั่นเองเนาะ เข้าหนึ่งนอยค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วให้ 9 กับ 5 วิ่งรูดเข้าที่ 9 จับคู่เข้าชุดเน้นก็คือ 93 นะคะ หรือว่า 39 นอย VIP และ 21 หรือว่า 12 ล่างของนอยปกติค่ะ เข้าสองนอยนะคะ ของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้ ของอาจารย์ไสวให้ 3 ตัวเดียว 3 มานะคะ เมื่อวานนี้มานอยสุดท้ายเนาะ จับคู่เข้าที่ 39 ตรงๆ ล่างของนอย VIP นะคะเนาะ ส่วนอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้วิ่งรูด 8 กับ 9 วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 81 ตรงๆ บนของนอยพิเศษนะคะ แล้วก็ 39 ตรงๆ ล่างของนอย VIP เนาะ เข้าสองนอยค่ะ ส่วนปกติมาด้วยกันมากับเลขวินก็คือ 12 นะคะ FC ถ้าจะมาวินใส่กันได้ทั้งสามนอยนะคะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดค่ะ ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้ 3 ตัวเดียว 3 มา จับคู่เข้าที่ 21 หรือว่า 12 นั่นเองเนาะ ตาปากน้ำโพ 3 กับ 6 มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 64 หรือว่า 46 นอยปกติ และ 69 และ 39 นอย VIP เด้งบนล่างอีกแล้วเนาะ ของตาปากน้ำโพ 2 วันนี้เด้งบนล่างอีกแล้ว แล้วก็ของ อ้าว หมดแล้วเนาะ ผลงานของแต่ละเซียนเมื่อวานนี้ค่ะ มาเอาตัวเลขของวันที่ 16 กันต่อเลยค่ะ เอานอยแยกไปก่อนเนาะ สำหรับคนทุนน้อย มาตามของฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้กันค่ะ ก็คือนอยพิเศษให้มาวันนี้รูด 2 กับ 5 จับคู่ 26 29 56 59 นะคะ ส่วนนอยปกติให้ 1 กับ 4 จับคู่ที่ 18 11 48 แล้วก็ 41 ส่วนฮานอย VIP 7 กับ 0 จับคู่ที่ 75 78 05 08 ค่ะ เมื่อวานนี้ของตาให้มาวิ่งรูดเข้าทั้งสามนอยนะคะ ส่วนจับคู่ให้เข้าที่หนึ่งนอยค่ะ 81 ตรงๆ เนาะค่ะ บนของนอยพิเศษค่ะ ส่วนวิ่งรูดมาทั้งสามนอยเลยเนาะ ได้แล้วมาเอาของเขาฝากมาวันนี้ ฮานอยแยก นอยพิเศษให้ 5 กับ 6 นะคะ วันนี้จับคู่ที่ 52 53 62 63 ส่วนนอยปกติให้มา 8 กับ 9 จับคู่ที่ 82 83 92 93 นอย VIP 7 กับ 8 จับคู่ที่ 72 73 82 83 ค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ เขาฝากมาทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยนะคะ FC ก็คือนอย VIP นั่นเองเนาะ เข้าที่ 39 ล่างตรงๆ นะคะ นี่ค่ะ เข้าหนึ่งนอย ส่วนวิ่งรูดมาสองนอย นอยพิเศษและนอย VIP นะคะ เอา FC มาแคปหน้าจอเอา ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยของเขาฝากมาและก็ตาปากน้ำโพวันนี้เนาะ วันที่ 16 สิงหาคม 2567 กันค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปต่อเนาะ เอามาต่อที่ฮานอยรวมของแม่ลิ้ว วันนี้แม่ลิ้วให้มา วิ่งรูดที่ 1 กับ 5 จับคู่ชุดเน้น 21 31 51 81 แล้วก็ 73 รอง 23 2 2 ชุดรองเนาะค่ะ 23 59 62 42 กันเบิ้ล 11 33 แล้วก็ 66 นะคะ ของแม่ลิ้วค่ะ เมื่อวานนี้แม่ลิ้วทำผลงานออกมาได้สองนอยเนาะ ก็คือนอย VIP และนอยปกติ ส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือ 9 นะคะ ได้แล้วเนาะแม่ลิ้ว มาต่อที่ อาจารย์ไสว วันนี้ฮานอยรวมของอาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดที่ 1 เม็ดเดียวค่ะ FC 1 เม็ดเดียวนะคะ ตัวประกบก็จะมี 2 3 5 6 7 จับคู่ให้มามี 12 13 15 16 17 67 65 63 62 เลขฝันอาจารย์ได้มาฝากก็คือ 22 27 และ 77 เด้อค่ะเนาะ เลขฝันของอาจารย์นะคะ FC ให้ทุกคนเบิ่งพิจารณาเอาตัวเลขที่แม่เพ็ญจับให้ ถ้าบ่มัก FC ทางช่องก็จับเอาเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวเข้าที่ 39 ล่างของนอย VIP ตรงๆ นะคะ วิ่งรูดตัวเดียวมาอยู่เนาะ ได้แล้ว FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วและอาจารย์ไสวฮานอยรวมวันนี้นะคะ แคปหน้าจอเอาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปต่ออีกหลายๆ สำนักอยู่เนาะ ได้แล้วจะพาไปต่อค่ะ มาเอาของตาปากน้ำโพฮานอยรวมนะคะ อันนี้เป็นฮานอยรวมของตาเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 จับคู่ที่ 50 56 แล้วก็ 57 59 80 81 84 และ 87 ค่ะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาเด้งบนล่างอีกแล้วนะคะ 2 วันแล้วเด้งบนล่างค่ะ ฮานอย VIP เนาะ แล้วก็จับคู่เข้าที่สองนอยก็คือ 64 นอยปกติเนาะ เข้าสองนอยปกติ และ VIP วิ่งรูดมาทั้งสองตัวนะคะ มาต่อที่อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วิ่งรูด 1 กับ 2 จับคู่ที่ 41 42 61 62 แล้วก็ 14 24 16 26 ก็จะเป็นแบบว่าสี่คู่กลับด้วยก็คือ 41 14 42 24 61 16 62 26 แล้วก็เลขวินมี 1 2 4 5 6 นะคะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะ FC ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดจับคู่ให้สี่คู่กลับด้วยก็เข้าที่ 81 ตรงๆ พิเศษบนเนาะ และ 39 ตรงๆ ล่างนะคะ ของนอย VIP ส่วนปกติก็มาเลขวินเนาะ มาด้วยกันก็คือ 12 นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 นะคะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด เลขวินกับวินเอาเด้อเนาะ ถ้าผู้ใดว่ามันน้อยคู่กับวินเอากลับพร้อม มาเบิ่งของแคปหน้าจอเอาของตาปากน้ำโพเนาะ ฮานอยรวมกับอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดมื้อนี้ แคปหน้าจอค่ะ ได้แล้วจะพาไปต่อนะคะ มาต่อที่สุดใจพารวย วิ่งรูดบนล่าง 8 เม็ดเดียวเนาะ จับคู่ที่ 83 82 81 13 12 10 ค่ะ ของสุดใจพารวยนะคะ วันนี้ ได้มา 8 เม็ดเดียวเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ได้มา 3 เม็ดเดียว 3 มาอยู่นะคะ เข้าจับคู่เข้าที่ 1 นอย นอยปกติ ส่วนวันนี้ให้มา 8 ตัวเดียว จับคู่ที่ 83 82 80 แล้วก็ 13 12 10 ค่ะ ได้แล้วของสุดใจพารวย มาต่อที่ของพ่อเกรียงค่ะ พ่อเกรียงให้วิ่งรูดฮานอย 7 กับ 6 ค่ะ วันนี้ ชุดเน้นก็จะเป็น 73 74 75 03 04 แล้วก็ 64 ชุดรองสองคู่ 65 และ 63 นะคะ FC ของพ่อเกรียงนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้พ่อทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยเนาะ 64 ชุดเน้นตรงๆ ตัวกลับเนาะค่ะ มันออก 46 เนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 7 กับ 6 นะคะ ของพ่อเกรียงค่ะ เอาได้แล้วของสุดใจพารวย แล้วก็พ่อเกรียงแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ ที่ทุกคนรอคอย ที่ทุกคนต้องอย่าทิ้งเนาะ ตามดูทุกมื้อเด้อเนาะ ถ้าว่าเบิ่งแน่ปาแน่ มื้อหนึ่งว่า เอ้ย ซื้อแล้ว มื้อซื้อแล้วบ่ถูก บัดบ่ซื้อแล้วถูก จั่งซี้ล่ะเนาะ ตามแล้วก็ตามไป ตามไปจั่งซี้ล่ะ FC ถ้าบ่ตาม ตาม ตาม หยุดๆ ช่วงนี้แม่เพ็ญบ่ถืกฮานอยจักมื้อ ซื้อยามใดถูกกินยามนั้น ซื้อยามใดถูกกินยามนั้นเนาะ เป็นเดือนแล้วค่ะ แม่เพ็ญก็ใจออก บ่อยากจะซื้อแล้วเนาะ ก็ขี้คร้านซื้อคือกันล่ะค่ะ FC ซื้อก็มีแต่เสีย บ่มีได้ค่ะ แม่เพ็ญลงทุนไปหลายก็เบิดหลายเนาะ เอาตามนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ